Morning ยามเช้าสดใสในวัน นี้วันเสาร์ที่ 3 นะฮะพฤษภาคม เดี๋ยวเช้านี้เราก็ออกหาตีปลาช่อนกัน เป็นไงฮะบรรยากาศยามเช้า เมื่อคืนพ่อใหญ่แวะมาเยี่ยมเรานะฝูงใหญ่แล้วเมื่อคืน ประมาณสัก 70-80 ตัวได้เมื่อคืน มาตอน 3 ทุ่มนะ กำลังเคลิ้มๆเลย <laughs> พ่อใหญ่เดินลุยมาแวะมาพ่อใหญ่แวะมาเที่ยวโรงเรียนนะเมื่อคืน ก็ ขับพูดจากันได้ดีฮะ พ่อใหญ่ก็น่ารักครับเมื่อคืน แวะมาเยี่ยมทักทายฮะแล้วก็เดินกลับไปนะน่ารักทุกตัวเลย คืน มีหยอกล้อนิดหน่อยด้วยฮะ มีหยอกล้อเบาๆ <laughs> ฝูงนี้คาดว่าน่าจะเป็นฝูงช้างที่นำมาปล่อยนะฮะ เพราะว่าไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่ สำหรับใครที่จะมาที่นี่นะฮะก็ศึกษาข้อมูลพื้นที่ให้ดีๆนะฮะเพราะว่าที่นี่ เป็นพื้นที่เขตที่มี เป็นพื้นที่หากินของ พ่อใหญ่นะคือช้างป่านะครับมีทั้งช้างป่าและช้างปล่อยนะเป็นจำนวนมากนะที่นี่เยอะมากนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ฝูงยังไม่กลับนะตอนนี้คาดว่าน่าจะอยู่เนี่ยฮะด้านขวามือ ทางที่จะไปพวานะเพราะว่าเนี่ยเมื่อกี้เสียงจุด ระเบิดไล่อยู่เสียงจุดตุ้มตุ้มตุ้มอยู่นะอยู่แถวๆนี้นะ อยู่ไม่แน่ใจว่าอยู่ในเกาะนี้หรือเปล่า เพราะเมื่อเช้าเสียงจุดไล่อยู่เลยเพราะเมื่อคืนแวะมาหาเราที่โรงเรียนนะเมื่อคืน แล้วก็ยังไม่ออกไปนะ ก็ยังวนเวียนอยู่แถวๆนี้ เสียงจุดระเบิดไล่อยู่ใกล้ๆนี่อย่างเงี้ยอย่าเข้าใกล้นะฮะอันตราย ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงพื้นที่นี้นะฮะหรือถ้าเจอก็แจ้งเจ้าหน้าที่เขามาไล่นะ เราอย่าไปไล่เองนะถ้าเราไม่รู้ อันตราย น่ามีตัวจริงๆ ไม่รู้ในกล้องจะได้ยินหรือเปล่า ในป่า เราเข้ามาใกล้ฝั่งมากฮะ มีเสียงหักกิ่งไม้ แสดงว่าตรงนี้ ไม่ได้มีแค่ปลาช่อนแน่ๆเลย น่าจะมีพ่อใหญ่อยู่ฮะ เดี๋ยวเราลองพายเรือออกห่างฝั่งนิดนึงฮะ เดี๋ยวลองไปดูดิ น่าจะมีพ่อใหญ่ นั่นนะ ต้นไม้สั่นไหวเล็กน้อย น่าจะใช่ น่าจะใช่ฮะ น่าจะมีการตักเตือนว่าเราเข้ามาใกล้พื้นที่ของเขามากไปหน่อย ฝั่งนู้นก็มีคนหาปลาอยู่นะตกตีเบ็ดอยู่ฝั่งนู้น อันนู้นก็บ้านคนนะ นี่สวนยางในบ้านคน ชาติใช่เลยนั่นหักต้นไม้นั่นหักต้นไม้ลงมาแล้ว ใช่ละพอนั่นน่ะยกต้นไม้นั่นพ่อใหญ่ก็เตือนเราแล้วว่า <laughs> ออกไป อย่ามาเท่านี้ โอเคโอเคโอเค มาพ่อใหญ่ก็เตือนละนั่นนะสังเกตไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า นั่นน่ะต้นไม้โยกโยกอยู่ในป่าต้นไม้โยก นั่นเป็นการส่งสัญญาณเตือนนะ ว่าให้เราออกจากพื้นที่ฮะโอเคโอเค เดี๋ยวออกก่อนออกก่อนโอ้โหนี่นะฮะ ที่บอกก็เขตนี้ ใครมาเขตนี้จะศึกษาหน่อยนะฮะ เห็นไหมฮะฝูงพ่อใหญ่ อันนี้เป็นฝูงช้างป่านะครับ แล้วก็ไม่ควรไปรบกวนกันนะ เห็นไหมฮะโน่นนะ น่าจะหลายจุดน่าจะหลายตัวอยู่ นั่นใครมาทางนี้ก็ตกปลาอ่างเก็บน้ำที่นี่ก็ต้อง ระมัดระวังกันนิดนึง เพราะว่าพ่อใหญ่เขาจะมาหากินอยู่แถวนี้นั่นนะ เห็นไหมฮะ ฝูงพ่อใหญ่ เห็นไหมเอ่ย ไม่อยากเข้าไปใกล้
ถ่ายด้วยกล้อง GoPro จากระยะไกลนะฮะ เราไม่สามารถเข้าใกล้ไปกว่านี้ได้นะฮะเพราะว่าน้ำตื้นมากน้ำประมาณ 50 เซนเองนะฮะเดี๋ยวหนีไม่ทันนะฮะ
ใกล้กว่านี้เพราะน้ำมันตื้นนะ น้ำไม่ลึก พรวดลงมานี่ไปไม่ทันเลยนะ ขยะ โอ้โหเยอะครับ น่าจะฝูงเมื่อคืนนะ เมื่อคืนก็70-80 เชือกเหมือนกันนะ โน่นนะโน่นจ่า นั่นนะ มีจ่าฝูงนำมาละ อันนี้เป็นช้างป่านะฮะ เห็นไหมเอ่ย ชัดไหม นี่ถึงบอกมา ตกปลาแถวนี้มาปักมาค้างแรมแถวนี้ก็ต้อง ศึกษาข้อมูลนิดนึง น่าจะเยอะอยู่ครับ ประมาณ20ได้ที่เห็นนะ แล้วก็ได้กินเราละ นี่ก็ได้กินเราละ มีลูกช้างเนี่ยเขาถอยแล้วเพราะได้กินเรา เนี่ยเขาถอยแล้วใหญ่ถอยแล้ว กินเลยกินเลยไม่ได้รบกวน พอดีพายมาจ้าเอ๋พอดี นี่นะครับ เพราะป่าไม่มีเหลือให้เขาอยู่แล้ว ป่ามัน ถูกบุกรุก จน สัตว์ป่าเองก็ไม่มีที่จะอยู่อาศัยแล้วก็ต้องอยู่กับมนุษย์นะอยู่ร่วมกัน อันนี้เขาได้กลิ่นเราฮะ อันนี้เขาได้กลิ่นเราละ เขาคิดว่าเรามารบกวนเขา เดี๋ยวเรากลับดีกว่าฮะรบกวนการกินอาหารเขา เขาตกใจเราละ เนี่ย เขาได้กลิ่นเราละ ไปดีกว่า พ่อใหญ่ก็จะได้พาลูกกินอาหาร นี่เราถอยมาไกลแล้วนะ แต่พ่อใหญ่ยังส่งเสียงไล่ไม่เลิกเลย ไม่รู้ไล่หรือเรียกลูกๆก็ไม่รู้ ลั่นเลยนะ ตอนนี้เรา ออกมาอยู่น้ำลึกแล้ว ปลอดภัยแล้ว ไม่ใช่ปลอดภัยเขาไม่ได้ทำอะไรเราแล้วเพียงแต่ว่าเขาก็ ทำให้เขาสบายใจฮะ อันนู้นคือฝั่งที่เรานอนนะ สิ่งที่เราอยู่ อันนี้ก็คือที่พ่อใหญ่อยู่เมื่อกี้ นู่นนะนู่นตอนนี้เราพายออกมาห่างเป็นกิโลแล้ว ว่าแล้วเฉียไปช่อน น้ำมันชายฝั่งคุณ พ่อใหญ่พาเด็กๆมาเล่นน้ำนี่เอง น่าน้ำขุ่นคลักเลย ปลาช่อนริมตลิ่งหายหมดเลยเดี๋ยวเรามาหาตีชะโดตามป่า ตามโคนต้นไม้ วันนี้ชะโดหน้าดินปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่มงคลกับนภพสองคนนะฮะให้เขาดวลกันสองคนครับ ตอนนี้เขา battle กันอยู่ เช็คข่าวมาล่าสุดนภพนำไป 3-0 นะฮะ <laughs> นั่นแหละให้เขา battle กันสองคนเขาเนี่ย ส่วนเราก็มาพายหาหมายไว้สำหรับอาทิตย์หน้านะ แล้วก็ วันพรุ่งนี้ กอไผ่ฮะโน่นกระสูบเดือดเลยข้างใน กระสูบโอ้โหกระสูบก็น่าสน เดือดเลยปลาไผ่นะ ปอกขึ้นไอ้ปอกขึ้นในป่าไผ่ก็ตีใส่ป่าไผ่สิครับ ขึ้นในป่าไผ่ก็ต้องตีใส่ป่าไผ่สิครับ อ้าวมาแล้ว ตัวแรก ยามเช้า เรียบร้อย ไอ้บล็อก ห้าวนัก ห้าวนัก เช้าแล้วก็มาวอร์มออกกำลังกายก่อนนะยืดเส้นยืดสายก่อนนะ ตีกับปอมกับไอ้บล็อกแป๊กก่อนนะ <laughs> เยอะเหลือเกิน ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก นี่ฮะไซส์ แสนตัวโลตัวนี้ <laughs> นี่นะฮะ ตัวแรกเช้านี้กับไอ้ป๊อกไซส์แสนตัวโล <laughs> เยอะจริงๆไซส์นี้เยอะมาก ก็บวก ไปต่อ ขาดเฉย ขาดเฉย นี่นะ ไม่หลุดอีก อะไรวะ หลุดหมดเลยมีแต่ยักษ์ยักษ์ไว้ทางนี้ โอ้ โห มีแต่ยักษ์เว้ย ฝั่งนี้มีแต่ไซยักษ์ เกินยันไส้ เกินยันไส้ ดูนี่เกินยันไส้ โอ้โหมีไซส์ยักษ์ครับตัวนี้ ไซส์นี้4 โลไม่ขาด เป็นไง เหนื่อยยังตัวเอง เหนื่อยแล้วก็บอก โอเค เข้าสวิงดีๆเลย โอ้โหใหญ่ใหญ่เว้ย <laughs> โอ้โหกินหัวเรือเนี่ยนะ กินข้างเรือ เรียบร้อย 3-4 โล เลือดออกเลยตัวนี้ไม่รอด เลือดออกแล้ว อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะฮะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์อันแสนสดใสนะฮะ หลังจากเมื่อคืนเราก็นอนหลับฝันดีเมื่อคืนอากาศดีดีนะฮะไม่มีฝนเลย ลมเย็นๆเพราะฝนตกรอบๆอ่าง แต่เมื่อคืนก็นอนลุ้นทั้งคืนนะลุกทั้งคืนเลยเพราะว่า พ่อใหญ่ ส่งเสียงร้องทั้งคืนเลยแต่ว่าอยู่พ่อใหญ่อยู่บนเกาะนะฮะอยู่ห่างจากเราอยู่คนละฝั่งกับเรา ก็คอยลุกมาเช็คตลอดฮะ ก็ จุดที่เรานอนถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะเราเลือกแล้วนะ เราดูแล้วนะแล้วก็ เมื่อคืนก็มีพวกน้าเขา ดักตะข่ายหาปลาทั้งคืนนะเขาคอยดูให้เราด้วยนะ แต่ถ้าไม่มีใครเลยนะเราก็แนะนำนะว่าไม่ควรนอนนะฮะ ไม่ควรมาแถวนี้เลยอันตราย แต่ว่าเราไปเจอไปดูแล้วว่าพ่อใหญ่เขาอยู่ ห่างจากเราไกลมากห่างจากเรามาสัก4 กิโลแต่ว่ามัน ถ้าจะเดินอ้อมมามันก็ใช้ระยะทางประมาณ10 กว่ากิโล พ่อใหญ่จะอ้อมมาเว้นแต่พ่อใหญ่จะเดินข้ามน้ำมานะ ซึ่งถ้าน้ำลงมากกว่านี้เป็นไปได้เลยฮะ ว่าพ่อใหญ่จะต้องเดินข้ามน้ำมาแน่นอน เพราะฉะนั้นหมายที่นี่นะฮะ แนะนำว่า มาเช้าเย็นกลับดีกว่านะฮะ จะปลอดภัยกับท่าน เพราะนั้นมาหมายนี้ผมก็เลยไม่ค่อยจะชวนใครมานะฮะเพราะว่า <laughs> มันค่อนข้างอันตรายนะแต่ว่าเรา เกิดที่นี่โตที่นี่นะเราก็พอจะ เอาตัวรอดได้นิดหน่อย เช้านี้ก็ประเดิมมาแล้ว1ตัวนะฮะกับชะโดไซส์ ประมาณ6 โล 5-6 โลเปิดมาแล้วตัวแรก มาถึงก็ลงเหยื่อก็เห็นมันขึ้นน้ำมีขึ้นตัวเดียวฮะเดี๋ยว สักชั่วโมงหนึ่งถ้าไม่กินต้องย้ายละ เพราะว่าไม่มีปลาขึ้นน้ำไม่เห็นเลยมีขึ้นตัวเดียวเนี่ยแหละฮะตั้งแต่มา ก็โดนไปแล้วไอ้ตัวที่ขึ้น มาเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าตัวต่อไปจะมาหรือไม่ถ้าไม่มาเราคงต้องย้ายหมายฮะ มาอรุณสวัสดิ์ยามเช้ากิ๊กริ้วเตรียมตัวเละได้ มาแล้วนู่นโอ้โห ทุกวัน บ่ายโมงมาทุกวัน มาแล้วเป็นไงลมมาก่อนเลยหนึ่งดอก วีดเลยเป็นไงวีดเลย วีดเลยไวฮะพายุมา ตอนนี้คลื่นซัดเข้าฝั่งมาแล้ว
นี่ อันนี้เอาไปกินกลางอ่างเก็บกลับด้วย ออกหมาย ต่างพื้นที่นะฮะ ไปไหนมาไหนนะฮะ ขนอะไรไปก็ขนกลับด้วยนะโดยเฉพาะพวกขยะนะฮะ ตอนนี้เราเนี่ย ตอนนี้กำลังทยอยเก็บขยะ ตอนนี้เหลือแต่เต็นท์ ตอนนี้ขยะเก็บเกือบหมดแล้วนี่รวบรวม เดี๋ยวไปทิ้งที่8 ริ้ว ก็ฝากกันด้วยนะฮะนะที่ออกหมายนะฮะ ยังไงก็ความสะอาดก็เป็นอันดับต้นๆนะฮะ เราจะได้มีสถานที่ไว้ตกปลานานๆแล้วยิ่งนี่เป็นโรงเรียนนะเดี๋ยวคุณครูตีนะ ยังไงก็ต้องเก็บกลับให้หมดนะ เดี๋ยวคุณครูดุเอา
หน้ามาเราถาก
เรียบร้อย เคลียร์ สะอาดเหมือนใหม่
เดี๋ยวรอบหน้ามาถาก เดี๋ยวถากเตียนเลย
ฮะ พระ
อันนั้นมันถุงอะไรไม่รู้เสีย ยุ่ยแล้ว เดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวจะถากให้เตียนเลยไอ้ต้นนี้ไม่ได้ฟันว่ะ
นี่นะ เก็บขยะแล้วก็พร้อมเรามาที่นี่ก็เป็น10 ครั้งนะแต่ที่นี่ก็ยังคงสะอาด
เนี่ยตอนแรกว่าจะฟันในต้นนี้ลืมฝาน
แต่นี้เราเอาไม้ฟงไม้ฝาดมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่เสียแต่ว่าจะไปแช่ฟิตก่อนได้
น่าจะเสีย
น้ำไม่เข้า
ไม่เข้ากันเป็นเมือกเลยนะ
ไหนไม่มี เนี่ย มันเป็นไอ้นี่เฉย เมื่อปลาอยู่ข้างนอกน้ำไม่มีในถุง ไอตัวที่นั่นนานขาวเลย ตายนาน
ไอ้ตัวนี้ใหญ่สุด
ตัดหัว แล้วตัวที่ใหญ่
นี่นะ
แน่นมาก
ทริปนี้
ก็บิดมาแล้วคว่ำเลยไม่ได้
นี่ก็ไซส์6 โลขึ้นฮะ
อยู่ เดี๋ยวตักออกครับ
มีไซส์แตกไซส์ก็จะมีไซส์ไอ้พวกนี้โลกว่า มี3 โลอยู่ประมาณ3 ตัวที่เหลือก็จะเป็นไซส์4-5 โลขึ้น
มาจะเลย